สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีพี่ๆนะสายบันเทิงทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตอุปกรณ์เครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้าให้กับพี่ๆนะนะ เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับมีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ ก็มีมิกเซอร์เข้ามาหนึ่งตัวนะครับผมเป็นของ เอ็ม บี เอ รหัส อี แปด นะครับผมตัวนี้ อี แปด นะฮะเอฟเฟกต์แท้ในตัวนะครับ มิกเซอร์ตัวนี้ตีเป็นงานช่างนะครับผมตีเป็นงานช่างนะปล่อยให้ราคาถูกๆเลยนะขอพี่ๆนะนะท่านใดที่รับได้แล้วกันนะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ปกติครับผม เพียงแต่ว่า ตัวบลูทูธนะครับผมสัญญาณบลูทูธกับ ยู เอส บี นะครับผมจอบลูทูธมันดับ ยู เอส บี เสียนะครับตัวนี้นะนะท่านใดที่รับได้นะครับผมเอาไปเช็คเอานะครับเดี๋ยวปล่อยให้ราคาถูกๆนะถ้าไม่ใช้บลูทูธกับ ยู เอส บี เราใช้สายสัญญาณใช้ได้ปกติลองเล่นคาราโอเกะได้ปกตินะครับเอฟเฟกต์ออกไหมนะครับผมเอฟเฟกต์ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับใช้งานได้ปกติทุกช่องยกเว้นบลูทูธกับ ยู เอส บี นะครับผมที่มันเสียนะท่านใดรับได้ก็เอาไปเช็คเอานะครับตัวนี้ เอ็ม บี เอ อี แปด นะครับผม แปดช่องไมค์เลยนะฮะสวยๆ นะครับมิกเซอร์มันยังใหม่อยู่นะครับนี่ ดูสภาพ มิกเซอร์ใหม่มากนะครับ ยกเว้นบลูทูธกับ ยู เอส บี นะครับผมมันเสียใช้ไม่ได้นะครับนอกนั้นใช้สายสัญญาณได้หมดเอฟเฟกต์ออกทุกช่องไม่มีคอกมีแคกนะครับผมสไลด์หนึบทุกตัวนะครับเพราะว่ายังเป็นสินค้าใหม่อยู่นะฮะอ่ะปล่อยให้ราคาถูกๆครับผมตัวนี้เอาไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับคนรับได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม อ่าถือว่าคุ้มนะครับราคานี้เอฟเฟกต์ยังใช้ได้ปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องบลูทูธกับ ยู เอส บี ใช้สายสัญญาณเอานี่สบายเลยครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้ อ่าได้เอฟเฟกต์แท้นะครับ input ไมค์แปดช่องนะครับ เอ็ม บี เอ อี แปด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะมีเข้ามาหนึ่งเครื่องนะท่านใดสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับครับผมด้านนี้ cross สามทางนะครับผม สอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผม ดี บี เอ็กซ์ นะ ท่านใดที่กำลังหา cross ไปตัดแยกเสียงนะครับผม ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมสำหรับ cross นะ มีเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ cross ดี บี เอ็กซ์ สวยๆนะครับผมสภาพนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอ่ะท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม อ่าส่วนด้านล่างนี้ก็เป็นอ่าขยายของแอมหน้าลายของฟันนี่ครับเป็นสินค้าใหม่นะครับราคา สองพันห้าร้อย เอ วี สามหกแปด เอ นะครับผม อ่ะก็อัปเดตสินค้าให้กับพี่ๆนะนะครับผมตามนี้เลยนะท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เอ เอ็น Studio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สวัสดีครับ